สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อยนะคะเอ่อจาก Lifestyle in Thailand นะคะ วันนี้เรามาที่สวนน้ำ Blue Tree นะคะ เป็นสวนน้ำใหญ่ในภูเก็ตเลยนะคะ วันนี้เรามีการแข่งสเก็ตนะคะ เป็นลานสเก็ตที่เดียวในภูเก็ต แล้วเป็นลานที่ใหญ่มาก แล้ววันนี้เรามีการแข่งขันกันนะคะ เดี๋ยวพาไปเที่ยวข้างในนะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ศูนย์ห้าเก้า โอเค